ขอถวายความเคารพเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เจริญพรพุทธบริษัทญาติโยม วันนี้ช่องบุญถมเสียงธรรมสิขอนำพาท่านทั้งหลาย ไปกราบนมัสการเยี่ยมยามถามข่าว ฟังความเก่ากันเล่าความหลังจากพระมหาเถระผู้มั่นคงดำรงตน ในสถานะพระสงฆ์แห่งบวรพระพุทธศาสนา เจ็ดสิบสอง พรรษา อายุจากชาติกำเนิด เก้าสิบห้า ปี ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหนองเรือ เป็นเจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตร หมู่ที่เก้า ตำบลบ้านกง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น วงเล็บวัดตลาดดอนโมง พระมหาเถระผู้มีพรหมวิหารธรรม ที่พุทธบริษัทญาติโยม หนึ่งในจำนวนนั้นก็มีตัวอาตมากราบไหว้อย่างสนิทใจ คนเคารพนับถือดุจดังปู่ดุจดังพ่อ สมัญญานามที่คนทั้งหลายนิยมเอิ้นก็คือหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่ นั่นก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิโรจน์สารคุณ สันตีสันโทสัญญบัตรสันเอกสามสัน แล้วก็ปัจจุบันนี่เป็นสมณศักดิ์ชั้นพิเศษนะฮะ เป็นผู้ที่บ่ถือเนื้อถือตัวมีเมตตาสูงกับพระสงฆ์ก็ดี ท่านเป็นนักสังคมสงเคราะห์สาธารณสงเคราะห์การศึกษาสงเคราะห์ มีน้ำใจที่ดีงาม ลมเย็นเป็นสุขกันได้เข้าใกล้ ขอ กราบนมัสการนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปเจริญพรญาติโยมไปกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ถามข่าวถามข่าวพร้อมกัน ขอนิมนต์และขอเจริญพรเชิญ ลูกหลานมาเยี่ยมก็บ่มีหยังดอกผม
อืม
นิดๆหน่อยๆผม
เออ
เสริมบำรุงกำลังไว้ทั้งพุ่นก็ได้ผม
เออ
ครับผม อ๋อ อันนี้บ่ทันเบิดติผม
ว่าวันวันท่านฉัน
อ๋อนิมนต์ กับแผนเบิดเลยผม วีต้าแบนบำรุงสายตา <laughs> ครับ ปัจจุบันหลวงพ่อใหญ่เป็นเจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตรจักปีแล้วผม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกมั้ง
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
นะ
แสดงว่าสิเป็นเจ้าอาวาสเลยก็บ่ได้เนาะผมเนาะ วัดคงสิสร้างมาก่อนหน้านั้นพอสมควร
วันที่สร้างมา เออสังเกตว่าเขาจำว่าได้แน่ปานใด
ครับ
คือ เอ่อ สิพศสองพันสี่ร้อย เอ่อแปดสิบเก้านี่ครับ
อื
อืม
ครับผม
อืมอืม
แสดงว่านี่ล่ะที่บอกท่านทั้งหลายว่าเป็นพระมหาเถระที่มั่นคง เถระตัวนี้แปลว่ามั่นคงนะถิระแปลว่าตั้งมั่นมั่นคง จึงเป็นเจ้าวาดเพียงรูปเดียวนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย
เก้าสิบหก
เก้าสิบหก เป็นต้นมา
ครับ
อ่ะก่อนสิทราบรายละเอียดของการดำเนินการสร้างวัดในยุคอดีตกับปัจจุบัน สิยากง่ายส่ำใดกะจังคอยจังที่ถามหลวงพ่อใหญ่ต่อไป ขอโทษครับหลวงพ่อใหญ่เป็นคนภูมิลำเนาพื้นเพอยู่บ้านใดผม
อยู่บ้านหนองสา
บ้านหนองสา
ตำบลบ้านกงอำเภอหนองเรือ อืมขอนแก่นนี่
จังหวัดขอนแก่น
อ่า อืมอยู่นี่
แล้วก็ โยมพ่อโยมแม่นี่ ประกอบอาชีพหยังผม
โอ้ยทำหน้า
ทำนา
โอ้ยเออทำไมทำหน้านี่ล่ะ
ครับผม
เออเป็นป้าเป็นดงอยู่
มีพี่มีน้องจักคนผม
มีพี่มีน้อง ลูกแม่นี่มีสิบคน
มีสิบคน
เออเหลือผม ผู้เดียวยังไม่ทันตายมันตายไปแล้ว
ณปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบันปัจจุบันนี่
เหลือผู้เดียวเนี่ย
เหลือผู้เดียว
อ๋อ
อืม
ผมขออนุญาตถอดแมสนะผมบัดเนี่ย ขออนุญาตถอดแมสหน้ากากนะผม
เออ
อ่า
เออ
หลวงพ่อใหญ่ได้ สุขภาพช่วงนี้เป็นยังไง
แล้วช่วงนี้ อ่า สุขภาพบ่ค่อยดีปานใด รู้สึกว่าปวดขา
ปวดขา
แต่วันที่หนึ่งกุมภา เออไปนั่งสวดมนต์ที่บ้าน พ่อตา เจ็บป้าเปล่านั่งลงไปอ่ะ
ครับผม
เออนั่นล่ะมันยังเจ็บอยู่มันมันหาย
อืม
อืมเนี่ย
บิณฑบาตว่าผมซุมื้อนี่
บินบินได้อยู่
ยังออกบิณฑบาต
ครับ
แต่ว่าผมก็มาบิณฑบาต
เออ
ตลาดเด้
เออ
แต่ว่าวัดวัดวัดใหญ่เฮาเนี่ย ไปเส้นใดผมคือบ่เหลียวเห็น
โอ้ผมไปเส้นทางเหนือ
ไปเศร้าติ ออกนี่ติ
เออออกทางเพียน
อ๋อ
มา
แต่ก่อนผมเห็นยางข้ามถนนไปเด้
เออนั่นน่ะเอาเดี๋ยวที่จริงอ่าไปนั้นผมย่านรถมันว่าไปอีก
สมัยหนึ่ง อ๋อ ครับ
รถลาย
ครับ
อืม สุดเดียวก็ไปเนาะไปทั้งสองขา
ครับผม เลิกเลิกไปเส้น เส้นในหมู่สิบนี่จักปีแล้วผม
เออ หอก็ปีนี้แล้ว
ติ
อ่าเมื่อนั้นก็ตลอดนี่อ่า
ผมมันออกจากวัดป่ามา
อืม
ย่างมาหน้าวัดพ้นพ้นสว่าง
อืม
แล้วเลี้ยวขวามาบ้านกำนันพบ
อืม
ออกมาไปรษณีย์เนี่ยผม
เอออืม
แล้วก็ย่างนำถนนใหญ่ฮอดสี่แยกไฟแดง เลี้ยวไป ไปฮอด ประตูเหล็กทางเข้าวัดถาวรนิมิตรไหมผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปวัดเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง
เออเออ เออเออ
ฮอดหน้าวัดก็หักขวาลงวัดจีดียามมื้อเช้า
เออ นี่นะปีนี้ผมบ่ท่านไปเพราะ รถลายผมไปยากเออบ่คือเก่า
อ๋อครับผม
เออเออ
ในในเรื่องที่ว่าปวดขานี่ได้ฉันยาหยังบ่ผม รักษาจั่งใด
ฉันก็ไปหาหมอเขาก็ให้ยาแก้ปวดมาให้ เออ เขาเอ็กซเรย์ให้
ครับ
เออแล้วก็ว่าบ่บ่มี ว่าบ่อนหักบ่อนเพมันเป็นไขไม่มันขันไขขันไข เสียนั้นมันมันเสื่อม มันเฒ่ามันอายุหลายเขาว่าสิละ อืมก็เลย
เออ
ก็เลย ตามใจเขาเอออืม
เขาเป็นหมอเนาะผมเนาะ
เขาเป็นหมอเนี่ย
เขา เขาเป็นหมอ
เออ เออ
ครับอ่านี่คือย้อนมามีพี่น้องสิบคน
สิบทุ่มสิบคนครับ
มีผู้ชายจักคนผม
ผู้ชาย หนึ่งสอง สามมีผู้ชายสาม
ผู้ชายสาม
ครับ
นอกนะโอ้
อืมมันจริง
เจริญร้อยบวชโดนๆจังสี่มีบ่ผมเข้าพรรษาสิบพรรษา
บ่มี
บ่มีเลย
มีผมเนี่ย
ครับผม
เออ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ เออ
โยมพ่อโยมแม่ถ้ายังก็สิร้อยกว่า
ว่าเนาะอืม
ร้อยกว่า
โยมพ่อก็บ่ยังโยมแม่ก็หมดโยมพี่สาวก็เบิดพี่เขยก็หมด เออพี่สาวก็เบิดเออเหลือผมผู้เดียว
เป็นคนที่เท่าไหร่ผม
โอ้ผมนี่คนที่หนึ่ง เอ่อหนึ่ง เอ่อ สอง สาม สี่ห้าคนที่หกอ่ะ
คนที่หก
คนที่หก เออ
อาต้องบอกญาติโยมและท่าน ลูกศิษย์ลูกหาก่อนนะนี่คือหลวงพ่อใหญ่ เป็นภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่า เข้าหาง่าย เออบ่คันบ่คายบ่เป็นหมักตำแย่บ่เป็นอิหยัง
ครับ
น่ากลัวลูกหลานอุ่นอกอุ่นใจคันได้มาใกล้
อืม
เห็นว่าธรรมดาธรรมดาจังซี่บ่มันธรรมดา เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหนองเรือ ชั้นใดก็ผม แผ่นพิเศษเนาะผม
ชั้นพิเศษครับ
อ่าชั้นแล้วก็เป็นสัญญาบัตรชั้นพิเศษ เป็น
ผมได้ชั้นเอกสามชั้น
สามชั้น
ครับ
ครับผม
ชั้นโท สองบ่ จนจน จนนับลง
จนนับลง
เพราะมันบ่มีความรู้ทางปริญญาโอ้หายตูด ตูดไปจน ได้ชั้นเอกสามชั้นชั้นพิเศษชั้นหนึ่ง
ครับ
อืม
ถ้าแม่น
ชั้นพิเศษ
ถ้าแม่นมีปะเลียนหรือว่า อยู่ในหลวดในวังจักหน่อยหนึ่งจักสิ
โอ้ โอ้
ผู้เอ้ยพระเทพของพระธรรม
โอ้ ว่าก็บวชโอ้แล้วก็ว่านึกว่าจะได้บวชโดนป่านนี้หรอก
ครับผม
อืม
อ่า
ก็เลย มาตั้งวัดนี่ก็
อ่าครับผมบัดนี้ เมื่อมีผู้ชายสามคน ขอโทษผมเกิดพศใดผม
เจ็ดสิบ
พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ปัจจุบันหก เก้าสิบห้า
ก็จะมา
เก้าสิบห้าสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ก็จะหกอย่าง
ถ้าครบบวชนี่ก็คือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อายุ ยี่สิบ ปี
อืมอืม
บวช ยี่สิบ ปีหรือจังใดผม
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปี
ครับพศเก้าสิบสาม
โอ้ช่วงช่วงนั้นคือบ่ได้บวชตามยี่สิบผม ติดภาระหยังผม
โอ้ ยากกัน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยพอซอยหยังนี่แหละครับ
อ๋อบ่ได้เป็นทหารบ่ได้เป็นหยังดอกว่าติ
บ่ครับทหารบ่ได้มีตอนนั้นขอนแก่นบ้านมีคันเดียทหาร
ครับ ออกโรงเรียนชั้นป สี่นี่แวบๆเคยได้บวชเณรบ่ผม
บ่เล่นก็บ่ได้บวช
บ่เคย ครับเป็นว่าบวชพระ <coughs> อายุยี่สิบสามเลย
อืมเออ ครับ
ครับผม
อืม
จำอยู่ไสผมครั้งแรกอะ
อ่าจำที่บ้านเปื่อยครั้งแรกเลยผมบ่ได้อยู่บ้านดิ
อ๋อ
เออพออยู่บ้านมันก็ปิดก็ปล่อยมันพระบ่ใครมี
ครับ
ผมเลยไปเรียนหนังสืออยู่บ้านเปื่อย
ครับ
สามปีปีที่สี่ผมมานี่
ครับ
นะ
พระอุปัชฌาย์จำได้บ่ผมชื่อว่าจั่งใด
จำได้พระครูโสภิตสารการเจ้าคณะอำเภอหนองเรือก็เลย
ร้อยกว่าเนาะคันเพิ่นยังเนาะ
ครับร้อยละเออ
พระครูโสภิตสารการเป็นพระอุปัชฌาย์ครูสวดเด้ผม
ครับ ผู้สวดนี่ซื้อได้แต่มหาพิจิตรผู้หนังสือสมจิตอืมมหาพิจิตรนี่เอ่ออยู่กับเพิ่นเลขาเพิ่นนั่นล่ะอืมเป็นผู้สวดผู้สองนี่เพิ่นอยู่บ้านกุสิม
ครับ
มันพระนางมาบวชเพิ่นก็มาสวดนะ
อ๋อ
ชื่อสมจิตนี่ล่ะ
สมจิต
อืมอ่ายังบ่ได้จำได้
เอาเป็นว่าคงสิมรณภาพไปเบิดแล้วเนาะ
บ่บ่ย่างแล้วครับย่างแล้ว
บ่ยังหรอกเนาะผมเนาะอยู่บ้านเปื่อยตำบลบ้านกง
อ่า มันโกงนี่แล้วครับ
เอ่อสี่ปี
สามปี
สามปี
ครับสามพรรษาพอดี
ณที่วัดพ้นณที่วัดมงคลนิมิตแห่งนี้แต่ก่อนนี่มันเป็นจั่งใดผมเป็นที่ดินไผนี่ผม
ที่ดินของพ่อใหญ่เสาอ่าบ้านพ้นสว่างได้มาขอซื้อเพิ่นเออสิบสองไร่เพิ่นเอาสามพัน
สิบสองไร่สามพัน
ครับเนี่ยที่ดินนี่เดี๋ยวนี้ซื้อเพิ่มอีกเออสามไร่ยังจะไรเป็นสิบกว่าไร่แล้วล่ะอืมอาจารย์ว่าเนี่ย
ครับ ตอน ก่อนที่สิได้เงิน สามพันมาซื้อได้เงินมาจากไสผม
ได้มาจากอันอ่าชาวบ้านพวกพ่อใหญ่สวดเสนาสุเป็นผู้หัวแรงผ้าหมู่ว่าอยู่ก่อนหมู่เออพ่อใหญ่สวด
คุยกัน เป็นโยมบ่พระผม
เป็นโยมพ่อใหญ่สวดเสนาสุเนี่ย
ผม
เอออืมแล้วก็พี่ชายเพิ่นก็เอออืมเป็นสิบยี่หวดเสนาสุเออเพราะว่านี่เป็นข้าราชการพ่อใหญ่สวดเป็นกระซ้ำหน้าคนบ้านถมนี่เออเออคนบ้านถมเสนาสุนี่เออมาอยู่อ้าวเพิ่นก็เลยมาอยู่บ้านของเก่าก่อน
ครับ ครับ
เออจังอืมมาตั้งดอนม่วงเป็นคนแรกในชีวิตอืมมาผู้เดียวก่อน
ตั้งดอนโมง
เออมาตั้งอยู่อยู่เนี่ย
มัน
อยู่ผู้เดียว
มันมันมันเป็นจั่งใดผมไอ้
ครอบครัว มันเป็นป่า
ผู้ผู้มีศาสตร์นี่
เออ
เป็นป่า
ดอนม่วงเนี่ยมันเป็นป่า ต่อกันกับเขาเม่งนี่ล่ะมาถึงเขาค่อนข้ามบนเขาตั้งเขียนอุบลรัตน์เนี่ย
ภูพันคำ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยพูดเนี่ยมันต่อไปเลยเนี่ย
ภูพันคำ ดอนม่วงที่เป็นป่าหนาตึ๊บ
หนาเรื่องวันนี้หนาใช่ไหมครับเนี่ย
ไปต่อกับภูเม็ง
เออ ผมมาอยู่นี่เออครั้งแรกว่าโตเสียเหลียงหลายใช่ดิ
โอ
โอ้ลงจากกติไปไว้ดิ
้ ครับ
ผมมีกติอัน กำนันผู้ใหญ่บ้านเขามาประชุม ที่จริงมันมีตำบล จระเข้วันเดียวมันก็ มันเป็นอำเภออำเภอบ้านเป็นนั่น
ครับ
พอดีก็ มันบ้านทั้งอุบลรัฐทั้งบ้าน อ่าบนบัดอุบลรัฐที่ก็เขาก็มาขึ้นตำบลมงกงพี่เด้เออมันบ้านนี้ก็ พอดีพวก
อืม
เป็นกำนันนี่มันเป็นก็มาขึ้นตำบลจระเข้วันเดียวเด้
ครับผม
เออวันนี้ก็ บ้านยังค่ำมันมันก็มาขึ้นตำบลบนเข้วันเดียวเขาก็เลยเห็นความไปมามันขัด
ผม
เอ่อบ่บ่สะดวกสบายเพราะในสมัยนั้นบ่มีรถยนต์
ผม
เออบ่มีรถจักรยานก็ทั้งยากมอเตอร์ไซค์ก็ทั้งยากย่างมาออกมาประชุมเขาเลยมาตั้งศาลานี่ขึ้นบนดอนม่วงเนี่ย
ผม ครับ
มันบ้านพ่อใหญ่เผาอยู่เสมอเนี่ย
ผม
บ้านมานั่งมันเป็นต้นแดงต้นข้ออย่างนั้นพอดีเขาก็มาตั้งอย่างนั้นตั้งแล้วก็เลยเฮ็ดศาลา สามห้องสองพักอืมศาลามาเฮ็ดแล้วก็ พอดีเขาเลยเจริญมากเขาเลยเปลี่ยนแปลง บ้านยังค่ำก็ได้เป็นตำบล ออกจากจระเข้ บ้านกงก็ออกจากจระเข้เป็นตำบลบ้านกง
ครับ
เออบ้านนี้เขาก็เลย เออ ไม่ได้มาประชุมร่วมกันทั้งที่ สะดวกแล้วอืมแต่พอสะดวกแล้ว ทางวัดก็บ่มีกติจากหลังเลยขอเพิ่นเพิ่นแล้วกตินั้นมาอืม สร้างอยู่ อ่าพระนอนสั้นเทิงเน้นนอนสั้นล่างมันเป็นสองพัก
ผม
เออมีเน้นหาเน้นก็ นอนสั้นล่างพระก็หารูปเขาว่าก่อนจะมาตั้งวัดนี่ ขันบ่พระหาองค์มันวัดมันสอบล่างต้องให้ตั้งให้มีหาองค์พร้อมเลย
หลวงพ่อใหญ่นี่ออกจากบ้านเปื่อยมากับพระคณะหนึ่งติ
เออ เออมาออกมาจนเวียนมาผู้เดียว
มาผู้เดียว
เออเพิ่นเพิ่นมาตั้งไว้แล้ว
อ๋อ
แล้วมาอยู่น้ำเพิ่น
ครับ
เออเออมามาอยู่น้ำเพิ่นอาจารย์น้อยอ่าเรื่องราชเพิ่นก็บ่ได้เป็นเจ้าวาดอยู่นี่เพิ่นหลวงพ่อใหญ่วัดธาตุผู้ที่ลงไปนั้นเพิ่นเลยให้อาจารย์น้อยนี่
ครับ
พามาอยู่
ครับ
อ่ามาจากเพิ่นมาจากบ้านหนองเต้านออืมตำบลศิลาพอดีอ่าผมก็สิไปอยู่ บ้านเม้ง อืมเขามีเลี้ยนบาลีอ่าพาตั้งสองสามร้อยบนนี้มันเม้ง
ครับ
เออเลี้ยนบาลีเออผมไปอยู่หาวัน ผมเลยว่าแจน อ่าเพิ่นอาจารย์โยหันเพิ่นเป็นคนบ้านเป็ดอ่า มาหาอย่างเนาะ หาสุพนอย่างนี้หรอกเพิ่นซึกแล้ว
ผม
มานี่อ่า เพิ่นว่าไปอยู่บ้านผมไว้ว่าซั่นผมก็ไปล่าเพิ่นอยู่อยู่หันหันหาวันเออไปล่าจากบ้านเม่งไปบ้านเป็ด ผมไปอยู่บ้านเป็ดหาวัน เออ
ครับ
เขาก็ต้องจะหาแม่ออกคำพ่อคำให้บ้านเป็ดนี่มี หมู่บ้านพันกว่าพุ่นนี่
ครับผม
เออบ้านทมตั้ง สามสี่พันพุ่นนี่บ้านทมอ่ะบ้านใหญ่อืม ผมก็เลยไปอยู่บ้านเป็ด อยู่หาวันผมได้บ่ บ่แจน
บ่แก่นอีก
บ่แจนบ้านนี่ก็ไปเป็นบาทสองแห่งแห่งหนึ่งที่ตะวันออกแห่งหนึ่งตะวันตกอืมอ่ามี ครอบครัว ลอยหลังคาพันหลังคา
ครับผม
อืมมันโทมหลายกว่าโมงอืมผมก็เลยมา อืมมากลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็
กลับกลับมาบ้าน
ตื่นมาสองว่า มาบ้านน้องสาเออน้องสาก็มีพระองค์เดียวอืมเขาจะไปม่วนมาใหม่
หนองสระ อ๋อ ครับ
อาจารย์เป้งคนบ้านเที่ยบ้านน้องหลุมเนี่ยบ้านนี่บ้านน้องศาสตร์นี่ยังเนี่ยนี่ละเพิ่นมาเพิ่นได้นักธรรมเอกเออมา ผมก็เลยบ่ได้อยู่น้ำเพิ่น
ครับ
ผมว่าอยู่หัน มันบ่ได้เรียนหนังสือเออพระ ผลสุดท้ายผมก็ได้ตั้งใจ ไป เรียนหนังสือ บ้านเปื่อยวัดหน้าที่ตีสถิต
ครับ
เออสมัยเนี่ยแล้วมีนักเรียนอยู่ เพิ่นก็มีสมภารสมภารครั้งแรกอาจารย์บุญท่านเออ เป็นนักเทศเอกพอดีเพิ่นก็ โยมเพิ่นไปซื้อ หน้าได้ที่บ้านโศกกีหนูทั้ง ผู้เวียงอืมบ้านนี้ก็เพิ่นก็เลยย้ายบ้านไปอยู่พุ่น ผลสุดท้ายเพิ่นเลยย้ายบ้านไปจำพรรษาน้ำโยมพ่อเพิ่น
ครับผม
ผมก็เลยได้อยู่กับอาจารย์ผู้ร่องผู้ท่านเป็นเจ้าอาวาสอืมอาจารย์อ่า กมลอ่าชื่อเดิม สองเมืองชื่อเราชื่อมันมันมาเปลี่ยนชื่อว่ากมลเออก็กับพี่น้องเดียวกันนี่ละก็พวกผมอ่ะก็เลยมาเลยอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นก็เลยเป็นนักเทศคือจะคืออาจารย์อาจารย์นี่ละมาเป็นนักเทศเราก็
ครับ
อ่าบ่ได้อยู่ได้เศร้าอืมเพิ่นเลยตั้งผมเป็นหัวหน้าดูแลพระเณรเออเพราะอ่า ไปเทศจังว่าสามมื้อสี่มื้อจังได๋มาเออพวกนักเทศเนาะ
ครับผม ครับผม
มันบ่บ่มีรถไปได้ย่างไหม
มันกลับมาบ่ได้ กลับมาบ่ได้
<laughs> เออบ่กลับบ่ได้ผลสุดท้ายผมก็อยู่แทนเพิ่นเพิ่นก็ ตั้งผมเป็นหัวหน้าพระเณร เออผมก็ปฏิบัติมาอืมตามภาษาผมเรียนใหม่ๆเนาะ
ครับผม
เรียนธรรมตีเออเรียนธรรมตี ปีรุ่นมากก็มาเรียนเราทำโท ปีรุ่นมามาเรียนเราทำเอกทีนี้เออพอหอเดี๋ยวทำเอกเราผมก็ บ่เป็นตัวอยู่ผมก็เลยขอญาติโยมชาวบ้านเปื่อย อ่า ว่าสิไปหาไปเรียนบาลีหรอวันนี้ซั่น
ครับผม
เออ บ่บ่เรียนอยู่บ้านกงบ้านกงปี ผมสิมานั่น เออบ้านกง เออมีนักเรียนหลายเด้สองร้อยพุ่นล่ะ
เป็นสำนักเหรอบ่ผมบ้านกง
เออ สำนักก็เออวัดโพธิ์ทองอ่ะเออสำนักวัดโพธิ์ทองอ่ะเออหมู่ก็หลายเออผมหันมาเรียนหนังสือป ห้า ป หกเออผู้เรียนผู้เรียนแปดก็มาอย่าว่านั่น
ผม
เออผมก็ ไม่มา ผมมาจากบ้านเป็ด ผมมาบ้านเป็ดนี่ว่าออกจากบ้านเป็ดนี่ผมแล้วมาล่องตลาดนี่พ่ออาจารย์น้อยผู้คนมาอยู่ก่อนอ่า อาจารย์ไปอยู่ไสเลยเนี่ยผมจะไปอยู่บ้านเป็ดผมอยู่ว่าได้ผมเลยกลับมามาอยู่น้ำเรานี่นะนะเออหอนมารุ่นมาผมเลยมาอยู่น้ำอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยเพิ่นก็เออไม่ได้เป็นเจ้าวาดเพราะเพิ่นสอบผู้ได้เพิ่นก็สึกไปนั่นนอก
ครับ เทิงวัดก็บ่ทันเป็นวัดปานใดแม่นบ่ผม
อืมครู บ่บ่หันเป็นแล้ว
วัดก็บ่ทันขออนุญาต
เป็นป่าดอน
ครับผม
ว่าอืมมาที่แรกก็ล้อมหัวให้แล้ว
ครับ
เอา ห้าวหัวไม่ตายตายเลยอ้อมเลยแล้วสิบสองไร่อ่ะ
ให้ว่าเป็นที่พักสงฆ์ซื่อๆยังบ่ทันได้ไปเสนอทางการบ่ทันได้อิหยัง
ที่พักสงฆ์ซื่อ บ่ทันแต่งตั้ง เออเออนั่นล่ะ
บ่ทันได้
มาอยู่
ครับผม
อืม
พอให้โยมได้ใส่บาตรได้ทำบุญมันอึดพระอึดเจ้าอึดวัดเนาะผมเนาะ
โอเค เออเออ เออ ครับ
เอาเป็นว่าอาจารย์น้อยนี่ก็คือผู้ที่มาก่อกระต๊อบขึ้นก่อน
โอ้เออครั้งแรก อืม
แต่ว่า บ่ทันเป็นเจ้าอาวาสสอบได้เป็นครู
หมอเพิ่นเป็นเจ้าวาดจะจะอยู่พุ่นอยู่
อ๋อ
วัดอันอ่า อืมอืมบ้านอ๋อ อืมมันเจ้านอ
บ้านเต่านอ
เออเออเพิ่นเป็นเจ้าวาดอยู่พุ่น
บ้านเต่านอ
นี่นี่ว่าได้เป็นอืมเพิ่นก็ได้
ให้ว่า ก็
สึก
ก็สิแม่นทางพระผู้ใหญ่ทางพุ่นไปเบิ่งดูทำเลมันดีไปโปรดญาติโปรดโยมก็ที่ว่าล่ะเนาะเราก็เลยมา
ไปเป็น เออ เออนั่นแหละอ่า อ่า มาเห็นก็เออม้อยผมก็ อืมผมก็จะสึกอยู่ได้อาจารย์เนาะบ่ต้องว่าสึกละต้องอยู่นี่ซะก่อนเออผมจะไปสึกก่อนพะนะเท่านั้นเราผมก็อยู่อยู่เท่าเดียวนี้ล่ะว่า
นี่คือจุดจุดเริ่มต้นพรรษาเท่าใดผม
ครับ อ้าวพรรษาเริ่มต้นอ่ะ
บ่พรรษาที่มาอยู่นี่ครับ
พร อยู่เนี่ย พรรษาสี่
ได้สี่พรรษาแล้ว
ครับ
สี่พรรษา
พรรษาสี่
ให้ว่า
เออ
อยู่จัดอยู่ในยุคบุกเบิกก็ได้เพียงแต่ว่า
โอ
บ่ได้
้
บ่ได้เป็นผู้
โอ้โทษโทษโทษ
บ่ได้เป็นผู้ฟันบักจกหรือฟันมีดที่ครั้งแรกซื่อๆ
อืม เออ
ครับเพราะว่าหลวงพ่อน้อยก็ไปแป๊บเดียว
มัน เออแล้วก็ โอ้ เฮ็ดสุแล้วอยู่เนี่ยเรื่อยไม่เรื่อยหยังเออมื้อนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดเอาเองแล้ว
ครับ
อือพระแน่นซอยกัน
ครับ
เออกบก็เบิ่งเรื่องกบไฟฟ้าเด้กบมือ มือแตกมือแตนได้เนี่ย
อ่า
เอออ่าผมซื้อเขา อืมศอกละสิบสลึงเนี่ยไม่แป้น
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยเสาก็สิบสลึงมูนี่ก็สิบสลึง
หลังนี้นี่คือหลังแรกที่ผม
เออ แล้วบ่บ่
เต้
หลังแรกคนโอ้ ย้ายไปพุทธอ่ะหลังแรกนั้นของ ของผู้ใหญ่บ้านก็ได้ไป เฮ็ดไปพุ่นทางตะวันตกเอาไว้ไปเฮ็ดใหม่แล้วล่ะเออหลังแรกอ่ะ
บาดนี้มาเป็นมาเป็นวัดตั้งเป็นทางการขึ้นในทะเบียนกรมการศาสนาพ่อสอใดผม
เออเพราะโอ้ทางการกรมการศาสนาพ่อสอ
ขออนุญาตสร้างแต่ง
ว่า
ตั้งวัดเนี่ย
อ้าวย่ายอ๋อโอ้มใบหยกไม่ใช่น้อง เออ ใบประกาศไหม เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งเลย
บ่ผมบ่เป็นหยังผม
เนาะ
เดี๋ยว
เออวันนี้นี่อ่า มาตั้ง เป็นเป็นเจ้าวาด มาตั้งวัด
เอาเป็นเป็นเจ้าวาดพ่อสอใดผมบัดนี้
เออ อ๋อ เจ้าวาด เออ
โอ้หลวงพ่อใหญ่เพิ่น เพื่อความแน่ชัดชัดเจนต้องมีหลักฐานนะสั้น นี่ ตราตั้งเจ้าอาวาสวันที่หนึ่งเดือนกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย อาศัยอำนาจ ตามความในมาตรายี่สิบห้าแห่ง สังฆาณัติระเบียบพระคณาธิการ พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ให้พระอ่อนจันทร์ฉายาชุตินทโรเป็นเจ้าวาดวัดมงคลนิมิตร ตำบลบ้านกงอำเภอเมืองจังหวัดขอนอ๋อ ถ้ากี้ขึ้นอำเภอเมืองนะผมเนาะ
เออโยมไม่ยอมว่าเป็น
เอ่อตะกอนอำเภอเมือง
เรียกว่ามีหรอก
จังหวัดขอนแก่น มีหน้าที่และอำนาจตามพระราชบัญญัติ คณะสงฆ์พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ยุคหลวงพ่อสมเด็จผมเนาะผม
อืมอืมอืม
และภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัด ดังกล่าวแล้วข้างต้นจงอยู่ในโอวาทของพระอ่อนจันทร์ชุจินทโร อันชอบด้วยพระธรรมวินัยสังฆาณัติกติกาสงฆ์ กฎองค์การกฎหมายข้อบังคับและระเบียบทุกประการ ลงชื่อโอ้ยจำว่าได้ละเป็นลายเส้นเนาะผม
<laughs>
<laughs> ลงชื่อประธานกรรมการสงฆ์จังหวัดอ๋อ
อืมอืม
ถ้าพ่อติจำได้ว่าผม
ใช่
เพราะว่า ยุคนั้นพ่อสอนั้น เป็นเจ้าหน้าจังหวัดนั่นแหละผม เป็นผู้เส้นนี่
อืม
พ่อสอห้าร้อยนี่
อืมนี่มันหลวงพ่อวัดศรีนวลบ่ อืม
เป็นไปได้เลยเนาะผมเนาะ
อืมพระวัดศรีนวลน่ะ
พระราชสาร
อืม
มุนีบ่
อ่า
ครับผมวัดศรีนวล
พ่อ
วันนี้พระครูสัญญาบัตรเนี่ยผม
พระพุทธสัญญวัตรนี่
พ่อส
พศ
ห้าร้อยทวนเนี่ยเป็นเจ้าอาวาส
สองพันห้าร้อย ห้าร้อยหนึ่งมั้งเหรอ
คืออยู่ผมบัดนี้
เออห้าร้อยหนึ่งห้าร้อยหนึ่ง
<laughs> ครับผม
เออ
ก็บ่ทันถึงสิบพรรษาคักได้เป็นพระครูเนาะ
เออ เออ
ครับผม
อืม
เออห้าร้อยหนึ่งแม่นอยู่ นี่คือชั้นตรี ถัดมาเลื่อนเนี่ยผมบัดนี้ชั้นโท
เรียนชั้นโทพศสองพันห้าร้อย สามสิบบ่
สามสิบ
อืม
ถ้าขี้เลื่อนยากเนาะผมเนาะ
ว้ายผมบ่มีบ่ได้
เลื่อนยาก
อันนี้ปีนั้นปีผมเรียนชั้นโทน อ่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นให้มารับอ่าพัดที่อ่า พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมดิ
ครับผม
เออนั่นล่ะทั่วประเทศมาหันเบิดเชียงใหม่ก็ขึ้นเครื่องบินมาภาคใต้ก็ขึ้นเครื่องบินมาเออบอกอยู่ใกล้ๆก็ขี่รถมาเออรับอยู่หันหลายมือเลยโอ้ยจังแล้วขอนแก่นรับก่อน มือแรก อืมรับพัดอ่ะ อ่าโอ้ม่วนขนาดเลยเออมีโยม อ่าอ่าวัด อืมนั่นล่ะ อ่าเนี่ย อืมมาเลี้ยง พระโอ้ย อ่าเลี้ยงเป็นพิเศษดิอ่า เขาซื้อเป๊ปซี่มาแจก พระ อ่าซื้อเอาเอาเลี้ยง มาแจกพระบ่แม่นแจกแต่พระแจกโยมหมดในปีนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตของมันในหลวงแม่ โอ้ยผมไป
อ๋อครับ
อืม ผม เหมารถเขาไปเขาเอาสองพันรถอันบ่คู่อันนี้ล่ะเออมัน พ้นสว่างเนี่ย สองพันสองพันบาทเขาเอา
อ๋อสองพันบาท
เออหลายที่สุดในโลก เออ
ครับ
เออ ตลอด
ตะกี้น้ำมันก็สิเจ็ดบาทแปดบาท
โอ้ย
เนาะผมหกบาทเจ็ดบาท
โอ้ยห้องปิดเนี่ยยังสี่ก็ซื้อน้ำมันการที่ก็ถึงๆไหม
ครับผม
สามสิบเอ็ดบาทหนึ่งไหม ปิดเนี่ย โอ้น้ำมันกาดกาด
บัดนี้ อ่า หมู่เพื่อนสหธรรมิกรุ่นราวคราวเดียวกัน บ่จำเป็นต้องว่าบวชอยู่วัดเดียวกันผมที่คุ้นเคยกันเป็นพระมหาเถระเจ้าคณะผู้ปกครอง เพื่อนกัลยาณมิตรเพื่อนสหธรรมิกนะผมเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ทางนั้นทางนี้ไหมผม
ครับ
มีมีเพื่อนหลายบ่ผมความหมาย
หลายหลายครับ นับบ่นับลงล่ะอ่าเพี้ยนหลาย
ที่สนิทสนม
เออเพราะอืม ผม ได้ รับพัด ผมอัน ฉลองทุกปี ได้พัดนั้นหลายเนี่ยฉลองทุกพัด
ครับ
เออหมู่ผมนิมนต์บทเออในอำเภอหนองเรือในอ่าอำเภอเมือง
อ๋อ ครับ
เออมนต์เพิ่นเบิดเออพาเพื่อผู้ใหญ่มนต์เออผู้ที่อันอ่า ให้ความสนับสนุนมากับหลวงพ่อ เจ้าวาดวัดธาตุนี่ละผู้พามาตั้งวัดเนี่ยเออสำคัญที่สุดละ
ผม
เออ ผู้เพิ่นล่วงไปแล้ว เออ
ล่วงไปแล้วก็สิมีพระธรรมวิสุทธาจารย์หลวงพ่อใหญ่เลว
เออ เออนั่นละนั่นละนั่นละเออนั่นเอานั่นมา
เด้ครับผมครับ อ่า
มันเป็นครั้งแรก
แล้วก็พระเทพมงคล
อืม
เวที
เออ
บ้านป่าเหลื่อมไหมผม
เออเออนั่น
ผู้หนึ่ง ครับผม
ไปสอบผู้ทราบพร้อมกับเพิ่น
ครับ
เออเออหลวงพ่อใหญ่เออมันพอเดียม
ครับผม
เออ เพิ่นพาไปสอบ เออเป็นอุปสรรครุ่นเดียวกันแล้วก็เพิ่น <laughs> ปีนั้น
บัดที่นี่ญาติโยมผู้ที่ ผู้ที่เคียงบ่าเคียงไหลมาให้การสนับสนุนทั้งกำลังกาย กำลังวาจากำลังทรัพย์สมมุติว่าสิเฮ็ดหยังล่ะแล่นมาส่วนมาต่างมาซอยอยู่เนี่ยทุ่มเทจริงๆเนี่ย
อืม โอ้โอ้
ผู้ใดผม
โอ้
ในตลาดเท่านี้
ที่ในร่างนั้น มีพระเยซูสันติสุขเป็นหัวหน้าหมู่อ่าบาดนี้ก็พวกนุ่มแน่นเอ่อ ที่อ่า อ่า ไปง่ายมาง่ายก็เป็นเสีย อ้านี่หนึ่งแล้วก็แล้วก็กำนันทงเออเออ
บุญเนตรตันติศรีปรีชา
บุญเนตตันตีพระซาเพิ่นได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเออได้แหนมต้องค่ำเป็นผู้ใหญ่บ้านได้แหนมต้องค่ำเป็นนักกำนันเด้อืมเพิ่นเนี่ยได้สองสองสองอย่างเลยเพิ่นก็เลยเสียชีวิต เออพวกนี้ อ่าตลอดถึงโยม ในสมัยนั้น เก่งทุกคนอยู่ ครับในตลาดดอนมงเออ
พ่อใหญ่กวง
เออนี่ก็เก่งเออฟังใต้ฟังเหนือแม่นเบิดเอออืม
เออ พ่อกวาง ครับ กวางใหญ่มั่วใหญ่มั่ว
เนี่ยเป็น เออได้เป็นวัดอ่าฟังใต้ฟังเหนือน่ะโอ้เนี่ยเออ วัดพ่อสว่างเพิ่นก็สวยวัดบ้านดอนมงก็สวยเต็มที่
พ่อใหญ่ คู่เก่ง
เออ อืม
ที่ที่ผมมาท่านเด้
โอ้โอ้เออนะเออเออนะ โอ้
บุญเนตรตันติศรีปรีชาน้องชายเราไม่ใช่หมวยผู้หนึ่ง
โอ้ โอ้ เออนั่นน่ะว่านี่เด้เออเขาเจ้า
อ่าใหญ่หมวย
โอ้เพราะว่ามาให้ตกปีเอ่อ ที่สองสามปีมานี่ได้เกิดป่วยเนี่ยผมมา วิตกผมแล้วใจบ่ดีผมย่าน
ใจบ่ดีเรื่องไหนผม
ใจบ่ดีย่านพุทธศาสนาเบิด ผมเดาผมหมดเลย
อ่า
มันสุดลง